ได้เลยกินเลยยาย
อ
โอ้ยเยอะ
สายายน้อย
เออมายายน้อยยายน้อยยายสาหนูนี่หม้อใหญ่หม้อใหญ่
อ๋อเรียกกู โมยาเจ้านายช่วยยาย
เออถ้วยใหญ่
น้อยใหญ่ถ้วยใหญ่
เออ
อันนี้ก็ถ้วยใหญ่
เออ
เออ
โอ้ดูควันขึ้น
เนี่ย
เออ
เนี่ยจะดีดเลยนะ
เนี่ย
มือล่าง
เออ
เนี่ย
เลยนะ
เออ
เออ
ปลาปลา
ปลาร้า
อืม
อ่า
ปลาลัก
ปลาร้าต้มโอ้โห
ลุยเลย
ดูดู
มีน้ำพริกกระแดดโล
เด็กๆนี่
เออ
เต็มเลย
เต็มถังเลยอ่ะ
อันนี้ก็ควันขึ้นดีดีเลยอย่างแซ่บเด้อ
บอกว่าพูดภาษาอะไรอ่ะ
เออ
อยากแซ่เด้อเอาไปยังป่ะพี่
อย่างแซ่บเด้อในภาษา
ภาษาเขมรภาษาไทยภาษาภาษาอีสานวะ
อืม ภาษาอีสานสิครับ
เหรอ ไอ้ไอ้ที่เขาเรียกหยองโกในภาษาอะไรเนี่ย
เออยังยังก็ก็ภาษาอีสานเหมือนกัน
เออเป็นเขาแล้วบอ
เการะบอก็ภาษาอีสานเหมือนกัน
เขาเรียกพูดยังไงบออะไรอ่ะเนี่ยบอ
บอ
เออ
บ่อไม่ใช่บ่อน้ำนะ
เออบ่อน้ำไม่ใช่บ่อน้ำผมรู้
เออ
อ่า
<laughs> บ่อก็คือ
พี่พี่ บอกก็คือใช่
หรือยัง
ใช่บอกว่า
ไม่ใช่ใช่
บอ
บ่อก็คือไม่
ไม่เออ
ถ้าถ้าจะแปลตรงๆนี้ก็คือบ่อนี่ก็คือไม่
ใช่ยัง ถ้า ถ้าผมไปท้าที่ผมท้าที่ใช่ยังเนี่ยเขาจะว่าอะไรเนี่ย
กินข้าวแล้วบ่เออถ้าเขาบอกว่าบ่นี่ก็คือยังไม่ได้กิน
เออ อ๋อยังไม่ได้กินใช่ไหม
เออยังไม่ได้กิน แต่ถ้าว่าถ้ากินแล้วก็กินแล้วแต่ถ้าบ่นี่คือยังไม่ได้กิน
เออ กินข้าวยังเออกินข้าวอะไรใช่ไหม
อืม
พูดภาษาอีสานได้หลายตัวมีเมียหรือยังเมียป่ะ เดี๋ยวหาหาหาคุยภาษาไทยจากคนหนึ่งเว้ย พูดภาษา
หา แล้วแต่มึง
มึงมีผัวหรือยัง
มึงอยากไม่มีอะไรก็แล้วแต่ ก็บอกเมียจะไม่มีแม้แต่กระทั่งเส้นผม
มันเป็นยัง
<laughs>
โอเค แก้วหน่อยอ่ะ
โอ้ เขาแต่เช้าเลย
โอเค โม่โม่
ไอ้บ้า
最后呀，最后。对啊，我พี่สาวเขาพี่น้อยไม่ยังไม่มาเหรอ
เพิ่งมาถ่ายคลิปก่อน
ไม่มา
คุณยังมาไม่เยอะเนาะ
อืม พออยู่
ยิงยิงอยู่เนี่ย
ฮะหนาว
เนาะยิงยิงอยู่เนี่ย
อืม
เนาะ
啊。
啊嘿嘿嘿，
多少？
เออ ไอ้แต่ขี้ด้วยนะเนี่ย
ถ่ายคลิปกูถ่ายคลิปอยู่นะ
ว่าจากที่อันตรายแล้วเว้ย
มาฟังไหน
เขาเห็นไม้เนี่ย ส่งความส่อความรุนแรงเลยนะ
ลุงเยอะว่ะตัว
เฮ้ยเฮ้ยมองหน้าด้วย
อืม
เฮ้ย
มามามาใครจะมากินกับเจ๊เจ๊ มา
เออกินแล้วกินแล้วกินแล้ว เอาแล้ว กินแล้วกินแล้ว
เออ
这样，这样，
我本来东西没要有问题啊。
啊，还有风险，然后是太阳，来，这可能比较热的。
啊啊，那个那个，来，这这碰啥来了？
对，我们去，对，马上就对了呢，对对，你可以了，
我呢？
哎，我了对嘛了，
对。
呀，哦，啥啥啥？他们他们，
来，啊，我妈我脑袋有个那当冲啊。
嗯，我我这也回去了，不是咱们来了。
这给好吧？
啥啥？我们把
哦哦。
对，
这把这把不对我。啊啊！
แกงหมู
来过，
啊，
这这来过。
แกงมัน
น้องพยายามเราเจ๊อะไร
เนี่ยเรามาซื้อมา
อ่าเดี๋ยวเราบอก
ทุกคนดูไปไป
มาเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
ตามโลกเลย
มามานั่งกินตรงนี้
对对对。
ไปกินได้
ที่ไหนเลยล่ะ
เรื่องอะไร
เออ
เรื่องอะไรอะไรเรื่องอะไร อยู่เรื่องอะไรเรื่องอะไร
มาพงเดี๋ยวผมมีเอามาจับมัน
มันไม่เอา
โอ้โหมีแต่หมู
เออ
เวียได้ เวียอ๋อ
Đây. Đào lên.
哦了哦了，不要带了不。